ของคนไทยนะครับ พบว่าอำเภอมวกเหล็กนั้นนะครับ มีความเหมาะสมที่สุด ไม่ว่าจะเป็นอากาศ มีแหล่งน้ำที่ดี รวมถึงหุบเขาอันสวยงาม และไม่ห่างไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นะครับ ต่อมาในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่ นะครับ รัฐบาลเดนมาร์กนะครับ ได้ส่งนายนิลกุน่าชอนเดเกอร์นะครับ ผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญชาวเดนมาร์ก เพื่อมาพัฒนาที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทย คือดรยอดวัฒนศิลป์นะครับ ผู้อำนวยการองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยนะครับ หรืออสคคนแรกนะ จนทำให้โครงการส่งเสริมการเลี้ยงโคนมแห่งประเทศไทยนะครับ เริ่มเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะ กระทั่งในวันที่ สิบหก มกราคม พศ สองพันห้าร้อยห้า นะครับ นับได้ว่าเป็นวันที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์ของการเลี้ยงโคนมในประเทศไทยนะ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระเจ้าเฟรเดริกที่เก้าแห่งเดนมาร์กนะครับ ทรงประกอบพิธีเปิดฟาร์มโคนมและศูนย์ฝึกอบรมเลี้ยงโคนมไทยเดนมาร์กอย่างเป็นทางการนั่นเอง จากนั้นในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ รัฐบาลไทยได้รับโอนกิจการฟาร์มโคนมและศูนย์ฝึกอบรมการเลี้ยงโคนมไทยเดนมาร์ก จัดตั้งเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับ สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีชื่อว่า องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย หรืออสคนะครับ พร้อมได้กำหนดให้วันที่ สิบเจ็ด มกราคมของทุกปี เป็นวันโคนมแห่งชาติ นั่นแหละครับ ก็เลยเป็นเหตุผลในทุกๆท้ายเดือนมกราคม ที่อสคนะครับ จะมีการจัดงานโคนมแห่งชาติทุกปีนะครับผม ซึ่งทางเรานะครับก็ไปออกบูธทุกปีนะ ไปขายของนะครับ ขายของหน่อยนะ ขายของหน่อยนะ มาพูดถึงเกร็ดความรู้กันหน่อยนะครับ ในปีพศ สองพันห้าร้อยเก้า หลังจากที่ก่อตั้งอสคได้ห้า